เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในค่ำคืนนี้
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ยาวๆไปเลยสิบหกคนพี่ตูน
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งรอบของการประกวด
อันนี้อันนี้เขาเปิดเพลงยังไง เปิดเพลงให้เราสองคนซ้อมเดินก่อนใช่ไหมฮะ
เราให้เราซ้อมเดิน ใช่แล้ว
เออ
เราจะเป็นผู้สาธิตหรือเปล่าคะ
เราเป็นผู้สาธิตได้นะฮะแต่
<laughs> หนูน้อยด้วย
อ๋อมีสวนสนุกด้วยเหรอฮะ
ด้วยค่ะเดี๋ยวสงกรานต์ไปเล่น
เดี๋ยวไปเล่นได้แต่ว่าร่างกายอาจจะไม่เหมาะจริงๆรวมไปถึงกิจกรรมบนเวทีที่มีทุกคืนเลยตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนนี้
ใช่ค่ะ ทั้งกิจกรรมของการประกวดนะคะดนตรีเยาวชน
ถูกต้อง
ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ
ฮะ
ประกวด epic dance นะคะ
ฮะ ค่ำคืนนี้เป็นการประกวดนางนพมาศโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ และเป็นเวทีเดียวของจังหวัดตราดนะคะ ที่มีการประกวดนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ซึ่งปีนี้มีสาวงามที่อยู่ในจังหวัดตราดนะครับเข้าร่วมการประกวดทั้งหมด สิบหก คนด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ ปีนี้สาวงามทั้ง สิบหก ท่านนะคะใครนะคะจะเป็นสาวงามที่ สมและคู่ควรกับตำแหน่งนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดตราดนะคะมาลุ้นกัน
ถูกต้อง นะเมื่อเมื่อพรุ่งนี้แอบเห็นสาวงามจากที่หลายๆท่านเนี่ยนะฮะมาลงทะเบียนแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าพี่เลี้ยงนะคะ ได้ยินเสียงตรงนี้นะคะเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ มาลงทะเบียนได้ที่จุดหน้าเวทีเลยนะคะ โต๊ะลงทะเบียนหน้าเวทีได้เลยนะคะ
นะฮะซึ่งเราจะเริ่มทำการประกวดกันในเวลาประมาณสิบ
ค่ะแล้วการจัดงานลอยกระทงครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นนะคะเพื่อปรับปรุงอาคารดนตรีไทยของโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมนั่นเองค่ะ ถือเป็นงานการกุศลเลยนะนี้ค่ะ
ถูกต้อง และที่สำคัญต้องขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ทุกๆหน่วยงานด้วยนะครับนำโดยท่านคณะกรรมการการศึกษาร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมแล้วก็หลากหลายท่านเลยนะท่านเทศบาลก็ดีท่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดโอ้โห
ค่ะรวมไปถึง หน่วยงานราชการนะคะ หลายหน่วยงานนะคะ
ฮะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดนะคะ สภาวัฒนธรรมนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะคะ เทศบาลเมืองตราดค่ะ ก็มาร่วมกันรวมไปถึงอบจวังกระแสวังกระแสขออภัย
วังกระแสด้วย
ขออภัยอาวังกระแสด้วยนะคะ
อบจวังกระแสนะครับต้องบอกว่าทุกหน่วยงานเนี่ยตั้งใจรังสรรค์งานดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องชาวตราดได้มีพื้นที่ในการลอยกระทงกันนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นการสืบสานประเพณีของคนไทยพี่ตูน
ค่ะใช่แล้วค่ะ เพราะว่าประเพณีลอยกระทงนะคะ มีขึ้นทุกปีในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
น้ำละนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริง โอ้ย
ยังไงนะฮะลอยกระทงของเรายังไงนะพี่ตูน
อ่าวันลอยกระทงจริงๆแล้วมีที่มาที่ไป แต่ก่อนจะพูดถึงที่มาที่ไปเดี๋ยวรอก่อน
ฮะ
รอน้องๆสาวงามนางนพมาศมาครบๆเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการตอบคำถาม
ซึ่งวันนี้นะครับกับการประกวดนางนพมาศของเรา โอ้นายนพมาศ มีมีสอเสือมีตัว เอส ด้วย
เออใช่ไหมคะ
ใช่ก็ต้องมีการคัดเลือกที่ค่อนข้าง
เข้มข้น
เข้มข้นมาก
ค่ะ
ทั้งหมดหลายรอบมากสี่รอบด้วยกันและที่สำคัญวันนี้ไฮไลท์ที่พี่น้องชาวตราดทุกคนต้องจับตามอง
นั่นก็คือ
สิบหก สาวงามที่ตกเท้ามาประกวดในเวทีของเรา โอ้ สิบหก ท่านนะครับเป็นสาวงามในจังหวัดตราดในพื้นที่จังหวัดตราดของเรานะฮะแล้วก็จะมายนโฉมรวมไปถึงโชว์ความสามารถพิเศษ
ใช่แล้ว
รวมไปถึงสติปัญญาในวันนี้
อ่า
ต้องกิน วันนี้ต้องกินแบรนด์นะฮะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ทุเรียนสกัดต้องเข้าเพราะว่าใครที่ไหวพริบดีรับรางวัลของนั้นไปเลยนะฮะ นิดนึงเป็นสปอน ไม่ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด